เนี่ย ตรงนี้มันก็สำคัญมันสำคัญนะ ตรงนี้มันสำคัญ คือ พ่อพระเอกเอาของรัก ของใครบางคนออกไปเนี่ยเอาไปทำไม เอาไปทำไม เอาไปเพื่ออะไร มันมี ตั้งแต่ศาลชั้นต้นเขา มันก็เกิดคำถามอยู่ในใจเราอยู่แล้วว่า แล้วเขาทำไปทำไม ทำไมต้องมีคำถามแบบนี้ ก็คุณไม่ได้ทะเลาะกัน คุณไม่ได้มีทะเลาะตบตีกัน คุณไม่ได้มี ไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไรกันเลย ไม่เคยด่ากัน ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยตบตีกันมาก่อน ไม่เคยขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ไม่มีผลประโยชน์ขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องความโกรธเคือง มันถึงเกิดคำถามว่าแล้วเขาทำไปเพื่ออะไร แรงจูงใจมันก็เลยอ่อน ขนาดตัวตุ่นก็ยังงงแล้วมันทำไปทำไม ตัวตุ่นก็ไปถามอีขยะเปียกว่า คุณทะเลาะกันหรือเปล่า ไม่มี ตัวตุ่นเคยถามนะ เคยถามอีขยะเปียกว่า แล้วเขาทำไปเพื่ออะไร ขยะเปียกก็ยังตอบไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า ไม่รู้เหมือนกันแล้วยังไง แล้วกาแฟสวัสดีครับผม แล้วก็ทำไปทำไม ไม่รู้ เอ้า ไม่รู้แล้วยังไงวะ ตอนนั้นไอ้ไหลก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ เขาก็ถาม อันนี้ก็บอกไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ทำไปทำไม ไม่รู้ ไม่รู้แล้วยังไงต่อ ไม่รู้ก็ไม่มีที่ลง ไม่รู้ก็ไม่มีที่ลงสิ ไม่รู้ก็ไม่มีบทสรุปสิ แล้วสรุปมันจะสรุปยังไง มันจะสรุปไปยังไง คือคุณไม่ได้โกรธเขา คุณไม่ทะเลาะกับเขา ไม่มีเวลาสวัสดีครับผม ไม่มี เอาเรื่องอะไรมา เขาก็พยายามที่จะหาทุกอย่าง ที่จะเป็นมูลเหตุ เขาก็หาทุกอย่างที่จะเป็นมูลเหตุแรงจูงใจ มันมีครั้งหนึ่งที่แม่นางเอกบอกว่าอยากจะมีลูกสาว หรือเปล่า เขาก็ไปหาค้นเรื่องนี้ว่า เฮ้ย เป็นเพราะว่าเขาอยากจะมีลูกสาวหรือเปล่า เขาอยากจะมีลูกสาวแต่มีลูกสาวไม่ได้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่เหตุแรงจูงใจที่จะต้องมาขโมย ไม่มีเพื่ออะไร ก็ไปมาหาสู่กันได้นี่ เหมือนทุกวันเนี้ย แม่นางเอกกับแอดมินน้อยเห็นไหม เขาก็เป็นคนชอบเด็กผู้หญิง คนก็จะมองว่า เอ้า อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้ แต่ว่า พอเข้าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่มูลเหตุ เขาเก็บหมดแหละ เพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่า เอ๊หรือว่าแม่นางเอกเขาอยาก ได้ลูกสาว มันก็ไม่ใช่มูลเหตุ แล้วเอาไปทำไม โกรธเคืองกันไหมก็ไม่มี สุดท้ายก็ต้องหาที่ลงไง สุดท้ายก็ต้องหาที่ลง เพราะว่าตอนนั้นมัน วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดของรักของใครบางคนนะมันสำคัญไงเขาไปดูเรื่องวันเดือนปีเกิด เขาไปดูเรื่อง สภาพตรงนั้น มันกลายเป็นแบบว่า ทำไมไปอยู่ตรงนั้นทำไมวันที่ของรักของใครบางคนหายทำไมต้องหายวันนั้นมันเป็นวันสำคัญ วันที่หายวันที่เจอมันกลายเป็นเรื่องโยงไปเรื่องเกี่ยวกับสายมูไป มันโยงไปเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ไป มันถึง พอออกแนวนั้นปุ๊บเนี่ย พอออกแนวนั้นปุ๊บ นักข่าวก็ประโคมข่าวเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ทั้งวี่ทั้งวันอ่ะ ประโคมข่าวเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ว่าจะมีการเอาไปบูชายัญหรือเปล่าเอาไปทำเรื่องโน่นนั่นนี่หรือเปล่าอาจจะไปหาเหล็กไหลหรือเปล่า ไปหาของดีหาหวยหาอะไรอยากจะมีโชคลาภวาสนาหรือเปล่าเขาก็บวกไปตรงนั้นเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง คดีหนึ่งคดีเนี่ย คดีหนึ่งคดีที่มีคดีคล้ายๆกันกับที่อื่น ทำไมที่อื่นเขาไม่ดังทำไมที่อื่นทำไมไม่มีกระแส ทำไมคดีนี้มันมีกระแส เขาจะมองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์หรือเปล่า วันดีคืนดีคนที่ไม่มีฝาบ้านเอ้า โชคดี มีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุน มีนั่นมีนี่ขึ้นมา นักข่าวก็ประโคมระเบิดเถิดเทิงนะ เราไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงเขาประโคมระเบิดเถิดเทิงจนวันหนึ่ง ตัวตุ่นออกมาเฉลยว่าไปเจอเส้นผมอยู่บนรถ นั่นมันก็เป็น มูลเหตุ มันเป็นมูลเหตุที่ทำไมถึงมีคนเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์นักข่าวทำไมเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เพราะมันมีเส้นผมเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างในอะไรบ้างล่ะนั่นแหละ เขาก็ไปในมุมนั้น ถ้ายุงมันกัดแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดขั้นในบัดนี้พี่น้องเลย แล้วทีนี้คือตั้งแต่ศาลชั้นต้นเขาต้องการหาแรงจูงใจ เขาต้องการหาแรงจูงใจที่มันชัดเจน สวัสดีพี่ลำไพครับผม ทุกอย่างครับทุกอย่างคือ คนเขามองได้ครับคนเขามองได้คนเขาพูดได้หมด ว่าพ่อพระเอกไม่ได้ทำเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งพ่อพระเอกและแม่นางเอก ได้หมด ได้หมดครับเราพูดได้หมด แต่สิ่งที่เขาสู้กันอยู่บนศาลเขาสู้กันด้วยหลักฐานด้วยเหตุผล คนตัดสินคือศาลเราเอาความเชื่อส่วนตัว เอาความคิดเห็นส่วนตัวขึ้นไปสู้อยู่บนนั้นไม่ได้ อยู่บนนั้นก็ต้องสู้ด้วยหลักฐาน เหตุผล มันถึงจะ มีประโยชน์มันถึงจะมีประโยชน์กับพ่อพระเอกและแม่นางเอกเขา มันเป็นอย่างนั้น ผมถึงบอกแล้วว่าหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ การต่อสู้นั้นสำคัญ การต่อสู้นั้นสำคัญ แนวทางการต่อสู้นั้นสำคัญ สำคัญ เรื่องบางอย่าง เรื่องบางอย่างนะครับ บางทีนะครับ <laughs> บางทีเนี่ย เรื่องบางอย่างเนี่ย คือ อยู่บนนั้นเขาสู้อะไรกันเราไม่ทราบ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องมีการหักล้างกัน มันต้องมีการหักล้าง ต้องหาหลักฐานข้อมูลไปหักล้างซึ่งกันและกัน เพื่อให้ได้เปรียบ เพื่อให้ได้เปรียบ เพื่อให้ได้เปรียบว่า ฝั่งตรงกันข้ามมีอะไร ฝั่งตรงกันข้ามมีอะไร เรามีอะไรไปหักล้างเขา ฝ่ายโจทก์มีอะไร ฝ่ายจำเลยมีอะไรที่จะไปหักล้างเขา มันอยู่ตรงนั้นที่จะไปหักล้างเขา อันนี้ก็ธรรมดาครับ พิมพ์ได้ครับ ถ้าพูดความจริงตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหา คุณพูดได้ครับ พูดได้ พูดได้ พิมพ์ได้ แต่อย่าลืมนะว่า เขาก็มีความมั่นใจ เขาก็มีความมั่นใจ ในแนวทางการต่อสู้ของเขา คือทั้งสองฝั่งนะครับ ฝ่ายโจทก์ก็มีความมั่นใจในการต่อสู้ มีความมั่นใจในการต่อสู้ในแนวทางของเขา ฝ่ายจำเลยก็มีความมั่นใจ ในการต่อสู้ในเรื่องคดีของเขา ต้องมองตรงนี้สิ เขามั่นใจของเขา เขามั่นใจของเขาว่าแนวทางในการต่อสู้ของเขาเนี่ย มันมีโอกาส มันมีโอกาส เขาถึงมั่นใจ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ก็พวกคุณไม่พูดความจริงกันเอง แต่อย่าลืมนะว่าความมั่นใจของทุกคนนะครับ มันคือการตัดสินใจของทั้งสองฝั่งว่า เขาจะสู้กันแบบไหน ไม่ใช่ว่า ศาลตัดสินแล้ว แล้วก็ต้องมาลงกับคนที่วิเคราะห์ว่า เอ้ย พวกคุณไม่ช่วยเขา พวกคุณไม่ พูดความจริง พวกคุณหุบปากอยู่ ก็มันก็ไม่มีใครเห็นว่าเขาเป็นคนกระทำไม่ใช่เหรอ เพราะผมเคยบอกหลายครั้งหลายรอบแล้วว่าคดีนี้มันไม่มีประจักษ์พยาน เมื่อไม่มีประจักษ์พยาน มันถึงต้องหาหลักฐาน มันถึงต้องหาหลักฐาน มันต้องหาพยานให้เยอะที่สุด